สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ คลิปนี้เรายังอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ พาชมที่ดินวิวภูเขาสวยๆอีกแล้วค่ะ แปลงนี้วิวภูเขาราคาถูก ลักษณะลักษณะที่ดินของจังหวัดเพชรบูรณ์ก็คือเป็นเนิน slope นะคะ แปลงนี้เนื้อที่ สี่สิบสอง ไร่ค่ะ เอกสารสิทธิ์เป็นนสสามกโฉนดคุดเขียวค่ะ สามารถออกเป็นโฉนดคุดเขียวได้ เออออกออกเป็นโฉนดคุดแดงได้นะคะ เราเช็คให้แล้ว แล้วก็ราคาขายอยู่ที่ไร่ละ เก้าหมื่นห้าพัน บาท มีความสูงกว่าระดับน้ำทะเลจุดสูงสุดนะคะ สองร้อยยี่สิบสอง ค่ะ สองร้อยยี่สิบสอง เมตรเลยนะคะ วิวภูเขาสวยๆแบบนี้นะคะ ในพื้นที่นะคะเป็นลักษณะเป็นป่า อ่า เป็นป่านานาพันธุ์ค่ะ แล้วก็จะมีสวนมะขามด้วย ด้านหน้าก็จะเป็นทุ่งหญ้าแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นสวนมะขามแบบนี้ค่ะ สวนมะขามน่าจะประมาณ สามสิบ ไร่นะคะ ต้องใช้ภาพมุมสูงนะคะ แปลงนี้ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดภายในแปลงกันเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
พิกัดแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลปากช่อง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เนื้อที่ สี่สิบสอง ไร่ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดเขียวนสสามก สามารถยื่นออกเป็นโฉนดคุดแดงได้ค่ะ แปลงนี้ไม่ทับเขตป่านะคะ เราเช็คให้แล้ว รูปร่างแปลงนะคะ สวยเลยทีเดียวค่ะ หน้ากว้างติดถนนเกือบ สองร้อย เมตร มีความสูงจากระดับน้ำทะเล สองร้อยสี่สิบสอง เมตร ในแปลงที่ดินนะคะ เป็นลานโล่งๆนะคะ ประมาณ สิบ ไร่ และส่วนที่เหลือเป็นสวนมะขามค่ะ ซึ่งเก็บผลผลิตได้แล้ว แปลงที่ดินอยู่ท้ายหมู่บ้านนะคะ ห่างจากหมู่บ้านหลังสุดท้ายก็ประมาณ แปดร้อย เมตรค่ะ ลงจากถนนคอนกรีต ห้าร้อยถึงแปดร้อย เมตร รถเก๋งเข้าได้นะคะ แปลงนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ มีแมลงปอบินเต็มพื้นที่เลยนะคะ เข้ามาจากแยกน้ำดุกนะคะ แยกน้ำดุกก็คือถนนจะไปสะพานห้วยตองไปอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ก็ประมาณ ห้า กิโลเมตรค่ะ ห่างจากแยกพ่อขุนค่ะ สิบห้า กิโลเมตร พ่อขุนผาเมืองนะคะ ห่างจากเมืองเพชรบูรณ์ ห้าสิบ กิโลเมตรค่ะ สนใจนัดชมที่ดินนะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นเลยค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ ค่ะ เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะคะ แปลงนี้ก็เหมาะทำเป็นลานกางเต็นท์เป็นสวนเกษตร ซื้อเก็บซื้อเก็งกำไรไว้ให้ลูกหลานได้เลยค่ะ ราคายังไม่แรงนะคะ ไร่ละ เก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคานี้ก็เป็นราคาเจ้าของนะคะ สามารถต่อรองได้อีกนะคะ ราคานี้ จากภาพมุมสูงนะคะ ก็จะมีเห็น เอ่อ เพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านก็จะมีเห็นประปรายนะคะ ส่วนนี้ที่เราบินอยู่ก็คือท้ายหมู่บ้านแล้วนะคะ เข้าเขต เขตป่านี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเขาของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวทั้งหมดเลยค่ะ สวยงามเลยค่ะ แปลงนี้ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากแปลงที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามและการรับชมค่ะ เรายังมีที่ดินแปลงเล็กและแปลงใหญ่ในจังหวัดเพชรบูรณ์อีกหลายแปลงนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ